สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ทางบริษัท LMT Group ก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสว่านไฟฟ้าโรตารี่ 3 ระบบของทาง Makita นะครับ ด้วยขุมพลังที่สูงและเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบมาใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้สูงขึ้นกว่ารุ่นเก่าถึง 70% ซึ่งจะเหมาะกับงานรับเหมาที่มีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง และสำหรับสว่านโรตารี่ที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกันนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นรุ่น HR3001CJ รุ่นที่ 2 จะเป็นรุ่น HR3011FCJ และรุ่นที่ 3 จะเป็นรุ่น HR3012FCJ สว่านโรตารี่ทั้ง 3 รุ่นจะมีสเปคที่เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่กำลังไฟจะอยู่ที่ 1,050 วัตต์ ความเร็วรอบตัวเปล่าจะอยู่ที่ 0 ถึง 840 รอบต่อนาที อัตราการกระแทกจะอยู่ที่ 0 ถึง 4,500 ครั้งต่อนาที และพลังกระแทกของทั้ง 3 รุ่นจะอยู่ที่ 3.9J ขนาดโดยรวมของทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 369 มิลลิเมตร และน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 4.1 ถึง 4.8 กิโลกรัม ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับสำหรับสว่านทั้ง 3 รุ่นนี้ และในส่วนของสายไฟที่ให้มาจะมีความยาวอยู่ที่ 2.5 เมตร ในด้านสมรรถนะในการเจาะของทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นการเจาะเหล็กจะสามารถเจาะได้เส้นผ่านศูนย์กลางสูงสุดอยู่ที่ 13 มิลลิเมตร เจาะไม้จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางสูงสุดอยู่ที่ 32 มิลลิเมตร และการเจาะคอนกรีตจะเจาะได้เส้นผ่านศูนย์กลางสูงสุดอยู่ที่ 30 มิลลิเมตร การทำงานของสว่านโรตารี่ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 โหมด โหมดแรกจะเป็นโหมดการเจาะสำหรับโหมดนี้จะเหมาะกับการเจาะไม้เจาะเหล็กหรือวัสดุพลาสติก โหมดที่ 2 จะเป็นโหมดการเจาะกระแทกสำหรับโหมดนี้นะครับก็จะเหมาะกับการเจาะคอนกรีตหรืออิฐปูน และโหมดที่ 3 โหมดสกัด โหมดนี้จะใช้สำหรับการสกัดหรือซอกคอนกรีตออก โดยโหมดนี้จะใช้กับดอกสว่านที่ใช้สำหรับสกัดเท่านั้นนะครับ จะเป็นดอกสว่านปากแหลม ปากแบน หรือปากแบนใหญ่ก็ได้ และถ้าเมื่อเราอยู่ในโหมดสกัดนะครับ เราจะไม่สามารถหมุนหรือปรับมุมของดอกได้เลย ถ้าเราอยากปรับองศาของดอกนะครับ ให้เราหมุนปุ่มเปลี่ยนโหมดไปที่สัญลักษณ์รูปที่มีจุดก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถหมุนปรับองศาของดอกได้ ลักษณะภายนอกของสว่านทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับจะคล้ายกันมากๆ แต่ก็จะมีความต่างกันอยู่นะครับ เรามาดูที่ส่วนหัวจับดอกกันก่อนนะครับสำหรับรุ่น HR3001CJ และรุ่น HR3011FCJ หัวจับดอกจะเป็นแบบ SDS Plus แบบคลาสสิกที่จะสามารถเปลี่ยนดอกได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วย และวิธีการเปลี่ยนดอกเพียงแค่เราดึงฝาครอบหัวจับลง และใส่ดอกให้เข้าล็อกแล้วปล่อยฝาครอบหัวจับออก เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ และถ้าเราจะเอาดอกสว่านออกก็เพียงแค่ดึงฝาครอบหัวจับลง แล้วก็นำดอกสว่านออกได้เลย แต่สำหรับรุ่น HR3012FCJ จะพิเศษกว่านะครับ ตรงที่จะเป็นหัวจับดอกแบบ SDS Plus แบบสวมไว และยังสามารถเปลี่ยนหัวจับดอกเป็นแบบหัวจับดอกสว่านธรรมดาได้อีกด้วยนะครับสำหรับวิธีการใส่ดอกเราเพียงแค่นำดอกสว่านหรือดอกเจาะใส่ให้เข้าล็อกเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วและถ้าเราจะเอาดอกสว่านออกก็เพียงแค่ดึงฝาครอบหัวจับลงแล้วก็นำดอกสว่านออกได้เลย และวิธีการเปลี่ยนหัวจับดอกให้เราสังเกตตรงที่มีขีดสีขาวให้เราหมุนขีดไปที่สัญลักษณ์รูปหัวจับอีกฝั่งหนึ่งหัวจับดอกก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายและให้เรานำหัวจับดอกสว่านที่ต้องการเปลี่ยนมาเสียบเข้าให้ตรงล็อกแล้วหมุนให้ขีดกลับไปที่สัญลักษณ์รูปหัวจับเดิมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยและมีข้อควรระวังนะครับสำหรับหัวจับดอกสว่านแบบธรรมดาเราห้ามใช้กับโหมดการเจาะกระแทกเพราะอาจจะทำให้หัวจับดอกเสียหายและหัวจับดอกอาจจะหลุดเมื่อใช้งานในอีกทิศทางหนึ่งนะครับสว่านโรตารี่ทั้ง 3 รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับด้ามจับหลักที่มีการป้องกันการสั่นสะเทือนเพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานไม่เกิดการเมื่อยล้าในขณะใช้งานแถมรุ่น HR3011FCJ และรุ่น HR3012FCJ ยังมีเทคโนโลยีป้องกันการสั่นสะเทือนหรือ AVT เพิ่มมาให้ด้วยนะครับแต่สำหรับรุ่น HR3001CJ จะไม่มีเทคโนโลยีนี้นะครับไฟ LED ช่วยส่องสว่างในพื้นที่ทำงานจะมีมาให้เฉพาะรุ่น HR3011FCJ และรุ่น HR3012FCJ แต่รุ่น HR3001CJ จะไม่มีมาให้นะครับ ด้ามจับด้านข้างหรือด้ามจับเสริมจะมีมาให้ทั้ง 3 รุ่น เมื่อเราต้องการติดตั้งด้ามจับด้านข้างให้เราคลายสกรูมือหมุนออกก่อนก็สามารถติดตั้งด้ามจับได้ตามมุมที่ต้องการ สำหรับใครที่ต้องการเครื่องมือเอาไว้ใช้ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบาหรือสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการเครื่องมือที่ครบและจบทางบริษัทก็ขอแนะนำเป็นสว่านไฟฟ้าโรตารี่3ระบบของทาง Makita ทั้ง3รุ่นนี้เลยนะครับและถ้าคุณผู้ชมอยากดูสินค้าอื่นๆของทางบริษัทก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่อยู่ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปการมาแนะนำเครื่องมือดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง LMT Group กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ